ตี 1:52 นะครับก็นอนไม่ค่อยหลับครับ นี่ครับ ลมทั้งคืนครับก็มาสำรวจ นะครับ นี่ครับสำรวจเต็นท์ ลมแรงมากเลยครับ พัดเต็นท์อยู่ตลอดครับ สวัสดียามเช้านะครับก็ เมื่อคืนนะครับ งาน หนักเลยนะครับ ลมครับลมแรงทั้งคืนครับสภาพ ก็ นี่ครับ ไฟชีตกระทบกับ ไอ ตัวเต็นท์ครับก็คือทั้งคืนแล้วครับเนี่ย ลมแรงมากเลยครับ ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับว่าลมแรงอย่างนี้ไหมครับก็บอกว่า บนนะครับ อุทยานแห่งชาตินันทบุรีนะครับลมแรง ตลอดเลยนะครับเนี่ย พาไปดูวิวครับ นี่คือวิวยามเช้าครับ16 องศานะครับ วิวครับ ท้องฟ้าปิดนะครับ แต่พระอาทิตย์ขึ้นทางนู้นครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันครับ นี่แหละครับ ไอ้ยามเช้านะครับก็จุด ชมวิวนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นครับโน่นครับ ขึ้นด้านบนแล้วครับ ก็นี่ครับ ไม่มีหมอกนะครับแต่มัน ท้องฟ้าไม่ค่อยเปิดนะครับมันคุ้มๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่สวยครับ ท้องฟ้าสวยมากครับ จากลานกลางเต็นท์นะครับแล้วก็ห้องน้ำที่เรารีวิวนะครับก็เดินลงมานะครับ ก็จะมีไอ้ ลานกลางเต็นท์นะครับกับห้องน้ำด้านล่างอีกหนึ่งจุดนะครับก็ที่นี่ครับรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะนะครับพอสมควรนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับถ้าต้องการเงียบสงบหน่อยก็ นี่มาลาน ตรงนี้ครับ ด้านล่าง นี่ครับจุดกลางเต็นท์ นะครับกับลานจอดรถด้านล่างก็จะมีดอกพญาเสือโคร่งครับ ประมาณ1ต้น2ต้นนะครับก็ ต้นไอ้ตรงนี้ครับก็ดอก บานเยอะครับ แต่จุดตรงนี้ครับไอ้ ห้องน้ำนี่กับ ทางไปลานกางเต็นท์เนี่ย ต้องขนของไกลหน่อยนะครับ ไกลพอสมควรครับเพราะ เขาบอกว่าห้ามนำรถเข้านะครับลานกางเต็นท์ ตรงนี้ก็อีกหนึ่ง จุดกางเต็นท์ครับ ดอยห่มดาวลานกางเต็นท์ครับก็ประมาณนี้ครับเป็นลานโล่งๆครับ ก็มีอยู่อีกหนึ่งกลุ่มครับ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่ง ต้นนะครับดอกพญาเสือโคร่ง ก็ประมาณนี้ครับด้านบนครับที่เรากางนะครับด้านบนนู่น เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ด้านล่างนะครับในบริเวณครับ ร้านต่างๆครับ ไปชมมาแล้วครับ นะครับก็มีร้านค้าสวัสดิการนะครับ ศูนย์อาหาร นี่ ครับก็มี อาหารตามสั่งนะครับครัวที่ดาดอยนะครับก็เมนูตามนี้เลยนะครับ ก็ถ้ามาที่นี่ก็นะครับ ในวัน นะครับวันหยุดนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวเยอะครับก็น่าจะ มีอาหารขายนะครับแต่วันที่ผมมานี่ วันนี้ยังไม่เปิดนะครับหรือว่าเปิดสายๆก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็มี ร้านกาแฟครับโน่นครับ กาแฟแล้วก็จะมี ระเบียงให้นั่งไปดูครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไผ่ยักษ์คอฟฟี่ครับอยู่ด้านล่างครับด้านบนนะครับโซนด้านบนโน่นก็ ไอเป็น จุดกางเต็นท์นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับก็ ลานกางเต็นท์นะครับที่เรากางเต็นท์นะครับไปทางนะครับ ไอ้ ด้านนู้นนะครับแล้วก็ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับบ้านพักรับรองสำนักงานครับมาทางนี้ครับนี่ก็เป็น ทางที่มานะครับจากปาก ทาง อุทยานนะครับ มีบ้านพัก นะครับก็จะมีห้องน้ำ นี่ครับอีกหนึ่งจุดครับ สร้างใหม่นะครับ ก็ น่าจะสะอาดนะครับ ก็มีของผู้หญิง ขาผู้หญิง นะครับ สุขาผู้ชาย สะอาดนะครับ ก็เข้าก็เปลี่ยนรองเท้าครับนี่ สะอาดสร้างใหม่นะครับ ชมลานกางเต็นท์ด้านบน แล้วก็ มีบ้านพักนะครับชี้บอกอยู่นะครับ หลังที่1หลังที่2หลังที่3และหลังที่4ครับก็ประมาณนี้ครับด้านบนครับ นี่ครับ วิวยามเช้าครับ 8:12 น.ครับ นี่เต็นท์เราครับ อากาศก็ เย็นสบายครับแต่ลมแรงครับ ดูครับ ต้นไม้ครับไหวตลอดครับ นี่ครับ จุดชมวิวครับดอยผาช้างครับ วันนี้อากาศก็ไม่เปิดครับไม่เห็นไอ้ผา ช้างผาวัวนะครับชนกันครับ นี่ก็ ครับนักท่องเที่ยวเหมือนกันครับ ก็ถ้าใครชอบเงียบสงบครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่น่าจะตอบโจทย์ได้ดีครับเพราะว่า ไอ้ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยรู้จักครับแล้วก็ กางเต็นท์ก็ไม่ค่อยเยอะครับ สำนักงานอยู่ตรงโน้นครับ นี่นะครับก็ เก็บเต็นท์เสร็จนะครับก็ออกจากลานนะครับ อุทยานนะครับ นันทบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดดอยวาวนะครับก็ห่างจากไอจุดกลางเต็นท์ตรงนี้นะครับ1 กิโลนะครับก็เป็นทางลูกรังนะครับ ไปชมใบเมเปิลกับ ไอ้ดอกพญาเสือโคร่งครับ เลี้ยวไปเลยครับ ทางโหดโหดโหด
อุ้ย แม่
นี่ครับก็เข้ามานะครับ ข้างทางนะครับ ก็จะเป็นไอ สนสามใบครับนะครับ ก็จะเป็นป่าทึบนะครับ ก็ทางรถ เก๋งเล็กนะครับของผมนะครับ ก็มาได้นะครับ ก็ขับช้าๆหน่อยครับ นี่นะครับเราก็ถึงแล้วครับ หน่วยศึกษาการพัฒนาอนุรักษ์ต้นน้ำน้ำคางครับดอยวาวครับชื่อเรียกสั้นดอยวาวครับ เดี๋ยวเราไปตามดูนะครับ จะมีดอกพญาเสือโคร่งให้เห็นไหมครับหรือว่า ร่วงหมดแล้วนะครับ จะเซอร์ไพรส์หรือไม่เซอร์ไพรส์ครับ นี่ครับ ใบเมเปิลนะครับก็ตรงนี้ก็สลัดไปแล้วนะครับส่วนตรงนี้ก็ สลัดแล้วเหลือตรงนี้ครับนิดหน่อยครับใบเมเปิล เรามาช้าไปครับนี่ครับร่วง ก็สวยอยู่ครับแต่มันเหลือไม่เยอะแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับก็ เป็นหน่วยจัดการต้นน้ำครับดอยวาวครับก็ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็เป็น ไอ ป่า นะครับ ต้นพญาเสือโคร่งครับหรือก็ดอกซากุระเมืองไทยครับแต่ตอนนี้ ร่วงเกือบหมดแล้วนะครับนี่ครับใบเมเปิลก็ ผัดใบแล้วครับ เข้าไปชมกัน ก็จุดนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับ ก็เยอะครับนักท่องเที่ยวครับก็กระจายกระจายกันไปครับ
ลนลนลนบุละ
นี่
รถไฟ
นะครับ ตรงนี้ก็แดดจ้านะครับก็จุดชมวิวครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ก็ <coughs> ดอกพญาเสือโคร่งครับ ตรงนั้นก็เป็นวิวนะครับ ชมวิว นี่ครับตรงนี้นะครับ เห็นใกล้สุดแล้วครับ นี่ครับ ดอกพญาเสือโคร่งครับซากุระเมืองไทยครับ สวยครับ นี่ ก็กางเต็นท์ได้ครับจุดใหญ่ๆเลยครับจุดนี้ครับ
อันนี้แม่นดอกมันตอนนี้บอกแม่
นี่ครับก็จากจุดข้างบนนะครับ ก็ชมมานะครับ ระหว่างทางนะครับ ก็ลงมานิดหน่อยครับ ข้างห้องน้ำนะครับ บนดอยวาวนะครับ เราเจอครับ นี่ครับ สิ่งมหัศจรรย์อีกหนึ่งอย่างครับ ดอกชมพูภูคาครับ กำลังจะ บานนะครับ มีอยู่ประมาณ4ช่อนะครับ4ช่อแล้วก็ตูมอยู่ครับนี่ครับดูครับ นี่ครับ สวยงามครับ วันนี้เราเจอดอกไม้ นะครับ สวยงามครับ หายากทั้ง3ชนิดเลยนะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับแล้วครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับรถเล็กของเราครับ มาได้ครับ นี่ครับ ไอหมู่บ้านที่ผ่านทางมานะครับ นี่ครับ ต้นกำเนิดนะครับไผ่ยักษ์นะครับ นี่เราจะไปดูกันครับ ไปดูให้เห็นแค่เห็นก็พอครับ ต้นกำเนิดไผ่ยักษ์เมืองน่านนะครับ ก็ หมู่บ้านดอยติ้วนะครับ ก็จะมีนะครับ นี่ครับที่ไปทำนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับ ภาชนะใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับถ้วยชามนะครับ ตรงนี้นะครับถิ่นกำเนิดจาก นี่ ครับ นี่ต้นไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ต้นเล็กนะครับนี่ทางผ่านครับ ตรงนู้นก็เหมือนกันครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ อันนี้กำลังแตกหน่อใหม่นะครับนี่ ครับถ้าไม้แก่แล้วครับ จะ โตมากนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ใหญ่มากครับนี่คือ นี่ครับ นะครับ บางต้นที่มีอายุเก่าแก่ก็นู่นครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ถึง10 นิ้วครับ10 นิ้ว20 นิ้วก็มีนะครับนี่ ก็พาให้ชมกันครับ ก่อนทางกลับบ้านครับ นี่ครับเลี้ยวเข้าไป เป็นคาเฟ่นะครับวังผาวิวนะครับ
คาเฟ่ร้านอาหาร
ก็ห่างจากไอ้ สามแยกนะครับสามแยกไอ้อำเภอท่าผานะครับที่จะเลี้ยวก่อนขึ้นไอ้จุดกลางเต็นท์ นะครับอุทยานแห่งชาตินันทบุรีนะครับก็ประมาณสัก9 กิโลครับประมาณนะครับ8 กิโล9 กิโลครับ นะครับ เดี๋ยวก็ไปชมครับก็ ผ่านนะครับถ้ามาก็ ทางไปจังหวัดพะเยานะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ เรามาดูนะครับว่าบรรยากาศนะครับจะสวยงามแค่ไหนนะครับ นะครับในจาก จุดจอดรถนะครับ ก็จะมีบันไดขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับภายในร้านนะครับ นี่ก็ นี่ครับก็มีจุดนะครับ สแกนนะครับวัดอุณหภูมิครับ
ต้นก็ได้เมื่อกี้เธอ
นี่ครับ เป็น <coughs> บรรยากาศนะครับ ก็นี่ข้างในร้านนะครับประมาณนี้ครับ สั่ง ชาเขียวฐานสักแก้วครับเครื่องดื่ม นี่เมนูเครื่องดื่มครับ45 บาท ก็นี่
เอาชาเขียว ชาเขียว น้ำผึ้งมะนาวหวานน้อย
นะครับก็เป็นนะครับคาเฟ่นะครับก็ แอน อาหารและเครื่องดื่มครับ นี่ครับวังผาวิวน่านนะครับ อาหารและเครื่องดื่มนะครับ ห้องพักลานกลางเต็นท์นะครับครบวงจรครับ
อาเพชรมาสิ
นี่นะครับก็เป็นวิวนะครับไอ้ ตรงบริเวณครับวังผา วิวนะครับ ก็นี่ครับมีลานกลางเต็นท์ครับแต่ อากาศจะร้อนนิดนึงครับช่วงตอนกลางวันนะครับก็ไม่มีร่มไม้ใหญ่นะครับ ก็นี่ครับก็บรรยากาศครับ หน้า ไอ้จุดระเบียงนะครับตรงนี้ครับ ก็ตรงนี้ครับก็ ห่างจากจุดเลี้ยวนะครับที่จะไปอุทยานแห่งชาตินันทบุรีครับประมาณสัก8 กิโล9 กิโลครับก็ตรงมาครับทางไป อำเภอสองแควครับไปเชียงคำนะครับพะเยานะครับ ก็ ตรงนี้ครับ บรรยากาศดีครับ
ใช่ไหมให้บอกแล้ว
แวะพัก ครับ
ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
ก็ราคา
ชื่นใจ 45 บาทค่ะ
นะครับ ก็ วังผาวิวนะครับ ก็แวะมานะครับ มาชมมาชิมนะครับ ก็บรรยากาศโอเคนะครับ ถ้าตอนกลางวันก็มันไม่มี นะครับร่มไม้ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ตอนเย็นๆน่าจะ บรรยากาศดีกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตรงไหนต่อนะครับ ก็ติดตามนะครับ นี่ ไปแล้วครับ